อันนี้ก็คือห้องของหนึ่งนะครับ ก็เป็นห้องสองชั้นอยู่ที่ Leicester LE หนึ่ง หก อาร์ ที Flat หกสิบเก้า หก Marquis Street นี่นะฮะเป็นสองชั้น วันนี้เพิ่งถ่ายครั้งแรก เป็นวันที่เราใกล้จะกลับก็เก็บของกัน บางอย่างก็ต้องกระจายให้คนอื่นบ้าง ห้องครัว อ่า มีของกล้วยเอาไว้กินฮะ ช่วงเช้าอะไรอย่างเงี้ยฮะ เครื่องซักผ้า อ่า จริงๆเสร็จหมดแล้ว ซักผ้าไว้ด้วย เตรียมตัวกลับบ้าน เตรียมตัวกลับไทย บรรยากาศข้างนอก ตอนนี้หน้าหน้าหนาวละ บรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้ วิวสวยมาก